กัดเลย ให้พี่บอมกัดให้ให้พี่บอมกัดให้ค่ะหนูกัดไม่เป็นอ่ะ
กัดตรงนั้นเลยค่ะ ให้เขากัดเองค่ะ
แต่มันไอติมเรามันหยดเยอะไปเบิดแล้วเพราะว่าจะไปซื้อไอติมมา
ใด
ยอย ยอยวะ
ไปแม่บอม
ยอยแคบ
เด็ก
แซบเลยเหรอ
ปานนั้นเราลูกหนีเลยว่าเที่ยวเฮ็ดให้ยายได้มึงอ่ะ
แซบบอ
หัวดีพดเกินหลายต่อที่จะไปย่ายเป็นคนหัวแบบนั้นยาย
แซบบอ
กินหมด
ประสอบ
โอ้บอมกินหมดแล้วเหรอแล้วแบมกินหมดยัง
ไม่กินหมดอ่ะ
โอ้ไม่กินหมดค่ะ
ลอยไหมลูกอ้าวเตียงตีเตียเตียมันหน่อยโอ้ย
มันย้อยแล้วลูกมันย้อยแล้ว
ลอยไหม
นั่นไงนะตัวแล้ว
โอ้ อร่อยมากไหมลูก
ไป
ค่ะ
เสียงดี
เดี๋ยววันเสาร์ไปส่งยายเสร็จเดี๋ยว เย็นๆพ่อพาไปเล่นสระน้ำ โอเคไหมคะ
โอเค
แล้วผมก็จะกลับ
อร่อยไหมคะ แคบ
เลย
ย่อยแคบไหม
เก็บ
แคบ
เอา
อ้าว
อ่า
ลอยไหมลอยไหม
อ่า
ไม่ลอยเหรอ หรือลอย
เลยลอย
ลอยยอยยอย
ลอย กัดได้ไหม
ให้พี่บอมกัดไหม ไม่ให้ไม่ให้ไปไหนไปไหนจาน
เดินหนีเฉยเลย
หนูอยู่นี่แบมจานหนูอยู่นี่ มาเอาจานเร็ว อย่า
แล้วจัดการ
อ๋อไม่เอาไม่ใส่จานเหรอลูกโอเคไม่ใส่บอมอย่าไปเยอะไล่น้อง
อันนั้นหกแล้วหกแล้วนะเอานอนเกียบพอดีน่ะ
มา
เกียบพอดี
ใส่จานเอาวางจานใส่
มันนอนเกียบมันก็นั่นนี่ เกียบไปแล้ว
วางค่ะวางค่ะ
ไปเลยใส่เสื้อไป
จัดการ
เอาไม่ใส่จานเหรอ
แล้วหยุด ไปแล้ว
โอ้มันหยดใช่ไหมเดี๋ยวพ่อใส่เดี๋ยวพ่อเอาทิชชู่มาเก็บ